This house is always a mess. บ้านหลังเนี้ยรกตลอดเวลาเลย เออ This house is always a mess นะถ้าผู้หญิงพูดแบบนี้เนาะมันแปลว่าอะไร ผู้ชายฟังไว้ค่ะ ผู้หญิงก็ฟังไว้เหมือนกัน มันจะเป็นการดีกว่ามากถ้าเราสามารถพูดสิ่งนี้ออกไปได้ด้วยปากของเราเอง ไม่ต้องให้ผู้ชายมาตีความ เราจะกลายเป็นคนน่ารักขึ้นมาทันทีนะคะ คือ Today I feel like relaxing. วันนี้ฉันรู้สึกอยากจะพักผ่อนนะ But the house is so messy. แต่บ้านเราเนี่ย แต่บ้านเนี่ยก็รกเหลือเกิน I'm frustrated and I need a rest. ฉันหงุดหงิดมากและอยากจะพักผ่อน I hope you don't expect me to clean it all up. ซึ่งฉันหวังว่าเธอ เธอจะเธอคงจะไม่ได้คาดหวังให้ฉันต้องทำความสะอาดทุกๆอย่างนี้นะ Would you agree with me that it is a mess and then offer to help clean up part of it? คุณจะเห็นด้วยกับฉันหน่อยได้ไหมว่าเออ มันมันรกจริงๆ แล้วแล้วพอเห็นด้วยแล้วเนี่ย ก็เสนอความช่วยเหลือที่จะที่จะทำความสะอาดสักส่วนหนึ่งได้ไหมอ่ะ ก็คืออยากได้รับความช่วยเหลือเห็นปะอันนี้คืออยากได้รับความช่วยเหลือว่าเออฉันก็อยากจะพัก แต่ฉันก็ก็ต้องรู้แหละว่าจะต้องความทำความสะอาด แต่อยากให้คุณเนี่ยเสนอความช่วยเหลือหน่อยได้ไหมว่าเออมาทำความสะอาดด้วยกันได้ปะอย่างเงี้ย Without this translation, when a woman says this house is always a mess, a man may hear ซึ่งถ้าผู้หญิงพูดแค่ว่า this house is always a mess บ้านนี้รกตลอดเลยเนาะผู้ชายอาจจะได้ยินว่า this house is a mess because of you เนี่ยบ้านมันรกเพราะเธอนั่นแหละ I do everything possible to clean it up แล้วฉันก็ทำทุกอย่างที่จะเป็นไปได้แล้วเพื่อจะทำความสะอาด and before I have finished, you have messed it up again. แล้วก่อนที่ฉันจะทำมันเสร็จอ่ะ คุณก็ทำมันรกอีกแล้ว You are a lazy slob and I don't want to live with you unless you change. คุณเนี่ยช่างเป็นแบบว่าไอ้ตัวขี้เกียจเหลือเกิน แล้วฉันไม่อยากจะมีชีวิตอยู่กับคุณเลย เว้นแต่ว่าคุณจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง Clean up or clear out. ทำความสะอาดเดี๋ยวนี้ หรือไม่ก็แบบออกไปเลย อย่างเงี้ย นี่คือสิ่งที่ผู้ชายตีความได้จากคำพูดของผู้หญิงว่า this house is always a mess มันใส่คำว่า always ไปด้วยไง คือคำว่า always คือแบบตลอดเวลา แต่ผู้ชายก็เห็นเห็นอยู่ว่าผู้หญิงทำความสะอาดอยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเขาใช้คำว่า always แปลว่าผู้หญิงกำลังด่าเขาอยู่ว่าเขาอะทำรกอีกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เห็นไหมแค่การเลือกใช้คำเนี่ยคุณก็ด่าได้เยอะแล้วอะทั้งที่มันไม่มีคำหยาบเลยนะ This house is always a mess อย่างเงี้ยบ้านเนี้ยรกตลอดเลยนะคะแต่จริงๆแล้วผู้หญิงก็ก็คือหงุดหงิดแล้วจริงๆก็อยากพักแหละ ก็อยากจะอยากจะมีเวลาพัก อยากจะให้ผู้ชายช่วยเหลือ เอ่ยปากขอช่วยทำความสะอาดบ้างนิดนึงได้ไหมอย่างเงี้ย to help clean up part of it นะคะ